สุโขทัยทัวร์ลง คึกคักนักท่องเที่ยวต่างชาติ เที่ยวกินอาหารไทยตรึม เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ถนนด้านหน้าอุทยานประวัติศาสตร์ ศรีสัชนาลัย ร้านอาหารและที่พัก ศรีสัชนาลัยเฮอริเทจ บ้านพระปราง ตำบลศรีสัชนาลัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย พบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจากประเทศโปแลนด์ ได้มาท่องเที่ยวจังหวัดสุโขทัย และได้พักลงมาทานอาหารไทยยังร้านอาหารศรีสัชนาลัยเฮอริเทจ จึงได้ลงไปสัมภาษณ์คุณอัญชันอินหัน เจ้าของกิจการและดูแลอยู่ ได้ให้ข้อมูลว่า ช่วงนี้จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทางแถบยุโรปและอเมริกา ญี่ปุ่น โดยจะมีบริษัททัวร์ที่ติดต่อมาจากทางกรุงเทพเพื่อจะนำนักท่องเที่ยวมาพักหรือมาแวะทานอาหารเพื่อจะเดินทางท่องเที่ยวต่อไปยังภาคเหนือเช่น จังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย ทั้งนี้ ทางการท่องเที่ยวของจังหวัดสุโขทัยก็มีพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในหลายๆด้านอาทิสถานที่ท่องเที่ยว อุทยานประวัติศาสตร์เมืองเก่าสุโขทัยที่ใกล้กับตัวจังหวัดและอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยและแหล่งท่องเที่ยวชุมชนอีกมากมาย พร้อมที่พักร้านอาหารที่นักท่องเที่ยวโปรดปรานอาหารไทย ทั้งนี้ จึงอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาว ต่างประเทศได้มาเที่ยวและใช้บริการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยได้ดีขึ้นและมีการท่องเที่ยวที่เจริญเติบโตกลับมาเหมือนเดิมหลังจากโดนสภาวะโรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า กิตติพรดวงจันทร์ ชัยนรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ นิว ยี่สิบสี่ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน